ำป่าซัดเข้าท่วมชุมชนย่านตาขาวรอบที่2ครับปรากฏว่าชาวบ้านติดค้างหลายหลังคาเรือนนะครับ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเคสหนึ่งครับเป็นพ่อแม่ลูก4ชีวิตที่เหมือนกับว่าติดอยู่ตรงนั้นนานกว่า5ชั่วโมงได้ครับคุณผู้ชมไปดูภาพกัน
ไม่บื้อไม่บื้อไม่บื้อเปรี้ยวกบอยู่
ลองจับใครเนี่ยจมเนี่ยรู้ไหม
โอ้โหดูสิครับ แทบจะไม่มีทางที่จะมุดเข้าไปในบ้านได้เลยอ่ะ
ไม่บื้อไม่บื้อไม่บื้อเปรี้ยวกบอยู่
4ชีวิตนี้ครับติดอยู่ในบ้านนี้นานกว่า5ชั่วโมงครับเป็นจังหวะที่ทีมกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรัง แล่นเรือเข้าไปครับ ต้องมุดไปอ่ะมันเหลือช่องประตูเล็กนิดเดียวเท่านั้นเองครับเพราะว่าน้ำท่วมสูง เข้าไปในบ้านครับไปเจอชายสูงวัยที่มีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็ตัวของภรรยาและลูกอีก2คน คือก่อนหน้านี้เจ้าของบ้านโพสต์ขอความช่วยเหลือผ่านทาง Facebook นะครับมีคนประสานมาที่กองอำนวยการและก็มี ส่วนหนึ่งมาถึงชุดเรือของมูลนิธิด้วยครับ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยครับคุณณรงค์ตุลยสุขครับบอกว่าทีมกู้ภัยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ในชุมชน หลังน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนอยู่ในระดับที่มันปิ่มๆหัวครับ
แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง
ในบ้านก็มีการตัดไฟแล้วด้วยทำให้จำเป็นต้องอพยพออกมา
ก็ลงไปในเขตเทศบาลย่านตาขาวเขาเรียกว่า
คือมีประมาณ
บ้าน
10-20 หลังนะครับที่อพยพออกมาได้
ในบ้านครับ น้ำก็ลึกประมาณ
ส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียวครับแล้วก็น้ำท่วมสูงจนมิดหลังคา
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราได้ไปช่วย
มีผู้คนที่สามารถอพยพมาได้ประมาณกว่า100 ชีวิต
10 ถึง 20 กว่าหลังได้ครับเพราะว่า
ส่วนบ้าน2ชั้นบางหลังนะครับชาวบ้านยังอยู่ที่ชั้น2 ได้
การ ตัดกระแสไฟฟ้าด้วยทำให้ประชาชนอพยพออกครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีติดค้างอยู่หลายหลังเช่นเดียวกัน บริเวณด้านในครับจุดที่เขา พยายามเข้าไปเนี่ย
เกือบร้อยครับ
น้ำท่วมสูงประมาณ 2-3 เมตรได้เพราะว่าเป็นพื้นที่ติดลำคลองครับ
เกือบ ร้อยคนครับที่ติดอยู่ภายในบ้านเพราะว่าส่วนมากบ้านจะมิดหลังคา
แต่ก็คาดว่า น้ำจะเริ่มลดนะครับถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม
เพราะตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ต่ำด้วยครับส่วนบ้านไหนที่ 2ชั้นก็จะอยู่บนชั้น2ครับ
มีอยู่หลังหนึ่งครับเป็นคุณป้าภาริชาติสุกเกษมครับ
ป้าครับป้า
เป็นชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนซอยในบ้านครับบอกว่า
เกิดที่นี่
ป้าอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เกิด
เคยเจอ
บ้านป้าก็อยู่ติดลำคลองนะครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วนะ
น้ำท่วมตลอดเหมือนกันตั้งแต่ยังเป็นเด็กแล้วแหละแต่ครั้งนี้ถือว่า
แต่ที่หนัก พศอะไรวะ
หนักสุดละเพราะว่าน้ำท่วมเข้าไปในบ้าน2รอบภายในเวลาไม่กี่วันครับ
เด็กมาก ใหญ่มาก
คือบ้านของป้าครับเป็นบ้านชั้นเดียว
หนักเลย
อยู่ตามลำพังคนเดียวแต่เลี้ยงหมาไว้36ตัว
แล้วคราวนี้บ้าน
โห
ชั้นเดียวด้วยค่ะ
ป้าเลี้ยงเยอะมากนะครับ
แล้วมีหมา 36 ตัว
ก็บอกว่าแม่ไอ้วันที่น้ำเริ่มท่วมเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อชูชีพ
อดอยากตั้งแต่
ลอยคอฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวออกจากบ้านมาทำอะไรรู้ป่ะ
อืม
มาหาของกินให้หมาครับ
แล้วหมาอยู่ยังไงครับที่เลี้ยงอยู่
ก็สลักของทุกอย่างยก
แล้วหมาอยู่ยังไงครับที่เลี้ยงอยู่
ก็สลักของทุกอย่างยกไอ้ ชั้นให้หมาอยู่ค่ะ
อยู่บนหลังคา
ใช่ไม่บน
บนฝ้าเพดาน
พวกชั้นทุกอย่างอะค่ะชั้นเสื้อผ้า ชั้น ไอ้วางของคือเอาของลงหมดแล้วก็ จับหมาขึ้นอยู่36ตัว
เราอยากอพยพออกมาไหมครับ
ไม่ถ้าพาหมาได้เอา
ถ้าพาหมาออกมาด้วยได้
แต่ถ้าไม่พาหมาไม่เอา
จะอยู่กับหมาที่นั่นแหละเนาะ
ไม่เอาค่ะค่ะจะอยู่กับหมา
กู้ภัยคิดหนักเลยป้าบอกว่า ถ้าป้าไปคนเดียวไม่ไป จะต้องเอาหมาอีก36ตัวไปด้วย กู้ภัยก็เดี๋ยวคงจะต้องชั่งน้ำหนักแหละครับว่าจะเอายังไงต่อเนาะ คือในหมู่บ้านตรงนั้นเนี่ยเหลือบ้านป้าแกหลังเดียวเองนะ แล้วดูน้ำสิครับไหลเชี่ยวขนาดนี้แต่แน่นอนว่าพอเข้าไปในด้านในเนี่ยน้ำมันอาจจะไม่ได้เชี่ยวขนาดนี้นะคุณผู้ชมครับเพียงแต่ว่าป้าแกเป็นห่วงหมา บ้านอื่นเขาอพยพไปหมดแล้วนะครับ
ต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยกับกระแสน้ำที่เราเห็นหน้าจอนะคะมีที่หาดใหญ่ไปดูกันสักนิดนึงแล้วกันเป็นเจ้าของร้านแม็กค่ะเขาก็มีเจตสกีค่ะเขาก็ไปช่วยผู้คนในจุดที่ใครก็เข้าไปไม่ถึงอ่ะก็เลยกลายเป็นเรื่องออกมานะคะเดี๋ยวฟังเขาหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
อัดเอามาดิกี่คนครับกี่คน กี่คน สองถุงสองถุง ตัวหลัง แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวถอยหลังให้แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเข้าแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็น
ก็เป็นเรื่องราวจากเจ้าของร้านล้อแม็กนะคะ
กี่คนครับกี่คน
ที่กระบี่น้อยค่ะพร้อมทีมงานรวมแล้ว7 คนใช้เจตสกี2ลำเข้าไปในหมู่บ้านวันทวีเพรส2ค่ะในตำบลควนลังหาดใหญ่นะคะถูกน้ำท่วมลึก 2-3 เมตรเอาอาหารข้าวของไปแจกเช่นยาผ้าอ้อมผ้าอนามัยอาหารแห้งส่งให้กับผู้ประสบภัย
กี่คน แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวถอยหลังให้แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเข้าแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็น
ในหมู่บ้านนี้ก็ที่เข้าไปถึงประมาณ10 หลังได้นะคะ
อ้าวโอเคสองถุงหัดสองถุง
ที่เราเห็นก็คือติดอยู่บนชั้น2 ค่ะก็ดีใจที่เห็นชุดนี้เอาอาหารเข้าไปให้นะคะ
ถุงนึงมี3 ชุดนะครับ โอเคครับผม
ตะโกนบอกเลยค่ะว่าเป็นชุดแรกที่เข้ามาถึง
ครับแล้วครับแล้วครับ แบ่งกันนะพี่ แบ่งกันนะแบ่งกันนะเพราะมันใส่รวมมา
ออกมารับถุงอาหารกันเพราะว่าไม่ได้กินอาหารนานแล้วอะค่ะ 3-4-5 วันแล้วอะค่ะ คุณอลงกรณ์ชลธีอายุ 33 เป็นเจ้าของร้านขายล้อแม็กค่ะบอกให้ทีมข่าวเราฟังนะบอกว่าเห็นข่าวน้ำท่วมชาวบ้านเดือดร้อนเยอะแยะเลยทีมกู้ภัยทีมช่วยเหลือก็ไม่พอตนก็เลยชวนพรรคพวกที่มีเจ็ตสกีจัดซื้ออาหารแห้งของใช้จำเป็นเอาไปแจกจ่ายแจกมาได้2วันแล้วค่ะเพราะว่ารู้ว่าหลายจุดไม่ได้กินข้าวมา
น้ำมันลึก น้ำมันลึกแล้วเขาลืมด้วย แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเข้าแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็น อ้าวโอเคสองถุงหัดสองถุง ถุงนึงมี3ชุดนะครับ
3-4 วันแล้ว
เรียบร้อย
พอเห็นชาวบ้านนอนจุดเทียนกันอยู่บนชั้น2ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเอาอาหารมาให้แต่ว่าพวกเขาเข้าไปถึงไง
เกมอีกแล้ว จะถึงข้าวเนี่ย
ชาวบ้านก็ดีใจมากเลย
ข้าวมันต้องเกะแล้วมันมีกล้วยมีอะไรกันนะ
หมู่บ้านนี้แจกไป 50 ถุงแต่ละถุงก็จะมีอาหารทานได้3คนรวมแล้วช่วยได้150คนอย่างน้อยก็ประทังความหิวไปก่อนตอนนี้ก็น้ำเริ่มลดแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอีก2จุดบริเวณหาดใหญ่ตรงที่เขาไปช่วยเด็กนะคะช่วยคนแก่ ก็จะมีบางคนป่วยด้วยหอบหืด ก็ช่วยกันรับตัวออกมาในจุดที่ปลอดภัยช่วยได้ไม่ทั่วถึงก็จริงแต่ดีใจที่ได้ช่วยขอให้กำลังใจทุกคนและเจ้าหน้าที่ที่ทำงานให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
ข้าวหมดตั้งแต่ปากซอยนะครับ ข้าวหมดตั้งแต่ปากซอย
ปฏิเสธไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับว่าอุปสรรคสำหรับการเข้าไปช่วยเหลือ คนในพื้นที่ด้านในก็คือน้ำท่วมสูงน้ำเชี่ยวแล้วบางจุดเนี่ยมันมีรถจอดขวางไว้ด้วยอย่างเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับมันมีอยู่คันหนึ่งที่เหมือนกับว่าพลิกหงายท้องนะแล้วมันขวางทางเรือครับเรือไปไม่ได้ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องย้ายรถคันนี้ออกไปก่อนครับ
อุปสรรคในการเดินทางครับ จำเป็นต้องเอาออกเพราะว่าเรือเข้าซอยลำบาก เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
เนี่ยครับ มันหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้และมันขวางทางเรือครับเรือเข้าไปไม่ได้ สุดท้ายก็เลยต้องแบบว่า ใช้อุปกรณ์นะครับในการย้ายรถคันนี้ไปไว้ข้างทางก่อนครับไม่งั้น เข้าไปไม่ได้จริงๆ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาร่วมกับทีมตอบโต้ภัยพิบัติสัตหีบนะครับ กำลังลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ ชาวบ้านครับ แล้วเข้าไปอยู่ตรงแถวๆปากทางเข้าชุมชนคลองเปลตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ รถคันนี้ครับหงายท้องอยู่ จุดนี้น้ำท่วมสูงประมาณเมตรครึ่งได้ นี่ครับก็เลยต้องย้ายรถก่อนเนาะพอเปิดเส้นทางได้แล้วนะครับกู้ภัยก็สามารถที่จะลำเลียงอาหารและน้ำดื่มเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ด้านในได้เมื่อวานนี้นะครับทีมนี้ก็อพยพชาวบ้านออกมาได้มากกว่า100ชีวิตนะครับ คุณผู้ชมสังเกตดูดีๆครับ รถคันที่หงายท้องอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีลูกหมาติดอยู่ตรงซุ้มล้อด้วยโชคดีนะครับโชคดีนะที่มีคนเห็นอ้าวอ๋ออีกคันหนึ่งไม่ใช่คันที่หงายท้องเมื่อกี้นี้เนี่ยคันนี้รถกระบะคันนี้ หมาก็คงหนีน้ำเข้าไปอยู่ในซุ้มล้อนะครับ ดีที่กู้ภัยเห็นพอดีนะก็เลย ช่วยขึ้นมา มีแม่หมาอยู่ข้างบนมั้งเนี่ยนี่แม่หมามั้งเนี่ย
เป็นซุ้มเลยเนี่ย
นี่ช่วยได้แล้ว
กระดิกหางใหญ่เลยดีใจรอดแล้ว คุณผู้ชมคะหลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง5วันนี้ มีแต่ความเครียดอะเต็มไปด้วยความเครียดหมดเลยนะคะและแน่นอนว่ามันก็จะมีภาพเกี่ยวกับชาวบ้านที่เขาโกรธอะค่ะว่าทำไมการช่วยเหลือเข้าไปช้าจังแต่อย่าลืมว่าคนที่เข้าไปช่วยเหลือเป็นจิตอาสาทั้งนั้นนะคะเป็นคนที่ทุ่มเทหัวใจแล้วก็เข้าไปช่วยมีกระแสออกมาจากลุงคนหนึ่งที่ไปด่าจิตอาสาถือไม้พายด้วยจะไปตีเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนก็ไปลุมประนามด่าลุงกันนะคะแต่บางส่วนก็บอกว่าลุงแกก็จมน้ำมา 4-5 วันแล้วแกคงเครียดอ่ะก็เห็นใจลุงด้วยละกันลุงแกคงแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยระเบิดอารมณ์มาแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้ก็พี่น้องตรงนี้ทุกไม่ได้ตั้งใจดี
มันรู้ที่คือกูขัดดีๆเลยพี่บอลมาตกเปียน นี่มันตกเลยอะไรนะนี่ขึ้นก่อน
จำนะ
ได้ไปเลยไม่ต้องเดี๋ยวกูไป
เรือแล้วออกลำบากใช่ไหม
เอาแล้วเพื่อนแล้วลำนู้นไปแล้ว
รู้กับเกี่ยวพี่น้องดูแต่ตั้งนะรู้เนี่ยแต่ว่ารู้กับพี่แต่ว่าเปิดกอแบบปังตั้งอ่ะ
ครับรับไปนะไม่เป็นไรมาจากจังหวัดพี่ผมมาจากจังหวัดครับผม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปช่วย ญาติพี่น้องเพราะไม่ใช่ญาติพี่น้อง
หนูมาช่วยหนูมาช่วยนะคะ หนูมาช่วยค่ะ
เรือมาเรือมา เรือแต่มันไป
เดี๋ยวก็มาจากปากกาผมมาจาก
หนูมาจากที่อื่น
เดี๋ยวพี่ช่วยบอกไม่ตั้งแต่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ก็พยายามจะทำความเข้าใจนะคะ คือลุงแกคงเข้าใจว่าเป็นภาครัฐหรือเปล่าทางเทศบาลหรือเปล่าทำไมมาช่วยช้าจังอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆก็ลำนี้มาจากที่อื่นนอกพื้นที่แล้วจิตอาสาเข้ามาช่วยเหลือเต็มที่โอ้โหมีเมื่อกี้ช็อตหนึ่งเหมือนกับงั้นถอยเรือกลับแล้วกัน แต่คนในทีมก็บอกไปต่อเถอะนะไปช่วยคนข้างใน ก็เลยกลายเป็นภาพนะคะ ที่ชาวเน็ตเองก็ต่อว่าลุงกันเยอะค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็พยายามจะพูดทำความเข้าใจว่าลุง
ที่4 สีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช เร่งช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตนะครับเป็น ชายนอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ อยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ หลังบ้านหลังนี้ครับถูกน้ำท่วมสูงมาหลายวัน พี่ๆทหารครับบอกว่าผู้ป่วยรายนี้อยู่ในขั้นวิกฤตนะครับเพราะว่าหยุดหายใจไปแล้ว ก็คือตอนที่เขาขนขึ้นเรือมาเนี่ยเขาก็ทำ CPR ไปด้วยครับ แล้วระหว่างที่ขนขึ้นรถบรรทุกก็ทำ CPR ต่อ ไปถึงโรงพยาบาลครับ ทีมแพทย์ก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไว้พร้อมแล้วครับก็สามารถช่วยชีวิตได้ หวุดหวิดเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมโอ้โห ยื้อชีวิตไว้ได้หวุดหวิดจริงๆคือถ้าสมมติว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย เราก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าจะกลายเป็นยังไงนะอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมช่อง8ก็เป็นสื่อกลางนะคะในการช่วยเหลือวิกฤตอุทกภัยภาคใต้เนี่ยแหละค่ะเปิดรับบริจาคนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวของจำเป็นก็ได้นะคะมาที่ตึก RS ได้นะคะรวมถึงยอดบริจาคต่างๆก็จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้โดยเฉพาะค่ะช่อง8ปันน้ำใจเพื่อผู้ประสบภัยภาคใต้นะคะช่อง8ปันน้ำใจเนี่ยแหละค่ะธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเลขที่บัญชีค่ะ 128-3-08938-9 นะคะ ก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ก็เพื่อผู้ประสบภัยเนี่ยแหละค่ะ
นะคือต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ระหว่างที่กู้ภัยกำลังเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ชั้นในนะครับปรากฏว่ามีชาวบ้านตะโกนเรียกกู้ภัยบอกว่ามาเก็บศพก่อนไม่รู้ว่าศพใครนะครับลอยมาติดบ้านเขา เนี่ยครับเป็นศพผู้ชาย ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาครับและทีมจากสัตหีบจังหวัดชลบุรี กำลังเข้าไปช่วยเหลือชาวหาดใหญ่นะครับข้างคลองร5ตำบลคอหง ระหว่างที่กำลังลำเลียงอาหารน้ำดื่มให้กับชาวบ้านปรากฏว่าชาวบ้านแถวๆนั้นตะโกนเรียกบอกว่ามานี่ก่อนมานี่ก่อนมาเก็บศพก่อน มีศพลอยมาติดอยู่ที่บ้านเขาครับ พี่สุทธิพงษ์บุญมาฉายเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการทางน้ำนะครับของมูลนิธินี้
ชาวบ้านตะโกนเรียกครับว่ามีผู้เสียชีวิตลอยนาตามน้ำกระแสน้ำครับ
บอกว่า
เราก็เลยรีบมาตรวจสอบก็เลย
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุประมาณ
พัดเข้ามาใน บ้านหลังนี้ เป็นชายหนึ่งรายครับ
35-40ปีนะครับ ยังไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหน
ก็น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า2 วันแล้วครับ
ศพลอยมาติดบ้านชาวบ้านแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณ 2-3 วันได้แล้ว
ยังไม่ทราบครับ
ก็ประสานกับทางตำรวจและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่รู้ครับแน่ลอยแบบตามกระแสน้ำ
ให้มาชันสูตรศพนะครับแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ
ชาวบ้านตะโกนเรียกครับว่ามีผู้เสียชีวิตลอยนาตามน้ำกระแสน้ำครับชาวบ้านตะโกนเรียกครับว่ามีผู้เสียชีวิตลอยนาตามน้ำกระแสน้ำครับเราก็เลยรีบมาตรวจสอบก็เลยพัดเข้ามาในบ้านหลังนี้
เป็นเพศชายเพศหญิงเลยครับ
เป็นชายหนึ่งรายครับ
สภาพเป็นไงครับพี่
ก็น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า2 วันแล้วครับ
ยังไม่ทราบว่าเป็นใครใช่ไหมครับ
ยังไม่ทราบครับ
ไม่ใช่คนแถวนี้
ใช่ไม่รู้ครับแน่ลอยแบบตามกระแสน้ำครับ
คุณผู้ชมครับคือตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่า ยังไม่สามารถประเมินได้เลยว่าจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ หาดใหญ่ครั้งนี้ จะมีผู้เสียชีวิตมากน้อยขนาดไหนแต่ก็เริ่มมีเห็นแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีอีกคลิปหนึ่งที่คุณยิมเกสุดาหมุนรอดนะครับโพสต์เอาไว้ใน Facebook
โอ้เอ็นดูจัง ช่วยถุงนงนั้นนาทำงานไหมอ่ะ
นี่ครับเป็นภาพนี้ครับ
ไม่ใช่วุ้นนะ
เป็นศพลอยตามน้ำมา เห็นแค่ขาโผล่
โอ้ยข้าคน
เจ้าของโพสต์ครับบอกว่าเจอศพอยู่หน้าหอบริเวณถนนราชยินดีซอย3หาดใหญ่ตอนแรกคิดว่าเป็นหุ่น แต่พอมองดีๆแล้วขาคนชัดๆนะครับ เขาถ่ายลงมาจากชั้น5ครับ แต่น้องที่อยู่ชั้น2เนี่ยเขาบอกว่า
ช่วยถุงนงนั้นนาทำงานไหมอ่ะ
น่าจะเป็นศพคนครับใส่ถุงน่องประมาณเข่า
ไม่ใช่วุ้นนะ
แต่ยังดูไม่ออกว่าใส่กางเกงหรือว่ากระโปรงสีดำ
โอ้ยข้าคน
นี่น้องที่อยู่ชั้น2เขาบอกว่าเห็นชัดมากๆว่าศพคนนะครับ ยังไม่มีใครจัดการกับศพนี้เลยอ่ะคือศพก็ลอยไปเรื่อยๆอ่ะคุณผู้ชมครับ
โอ้เอ็นดูจัง
ยังไม่รู้ว่าจะไปติดอยู่ที่ไหนเลยอ่ะลองไปดูกันหน่อยครับ
ช่วยถุงนงนั้นนาทำงานไหมอ่ะ โอ้เอ็นดูจัง ช่วยถุงนงนั้นนาทำงานไหมอ่ะไม่ใช่วุ้นนะ โอ้ยข้าคน ขาคน นู่น
นี่ครับเขายืนยันว่าศพคนจริงๆคุณผู้ชมครับ ขณะที่พี่เปิ้ลนาคอนนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เขาไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันพี่เปิ้ลมาโพสต์ล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่า5ร่างลอยอยู่ในบ้านเกินกำลังที่จะเอาออกมาได้1ขาโผล่ออกมาจากหลังคาที่ปริ่มน้ำนะครับ แล้วก็บอกว่าช่วง 2:51 นาทีกลับจากการลงพื้นที่ถึงที่พักแล้วขอนอนก่อนพรุ่งนี้มีเรื่องมากมายจะเล่าให้ฟังครับ